วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังอาคารอเนกนิทัศน์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งประกอบไปด้วย พระภิกษุเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวน สาม รูป มีผู้สำเร็จการศึกษาปริญญาโท สี่สิบเก้า คน ปริญญาตรีในคณะและสาขาต่างๆ ได้แก่ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะบริหารศาสตร์ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้า คน รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด คน มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาเป็นสถาบันศึกษาเอกชนในจังหวัดศรีสะเกษได้รับอนุญาตให้เปิดการเรียนการสอนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นอกจากจัดการเรียนการสอนในจังหวัดศรีสะเกษแล้ว ยังมีวิทยาเขตหรือศูนย์ในจังหวัดนครศรีธรรมราช สุรินทร์ บุรีรัมย์ และเพชรบูรณ์ โอกาสนี้ได้พระราชทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานและการดำเนินชีวิต มีใจความดังนี้ เป้าหมายในการพัฒนาบัณฑิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ควรมุ่งเน้นในการพัฒนาด้านคุณภาพมนุษย์และสังคม การพัฒนาด้านการศึกษาเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนและสำคัญยิ่งในการขับเคลื่อนประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไป นอกจากวิชาความรู้ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างสรรค์ความเจริญแล้ว ยังมีอีกสิ่งหนึ่งซึ่งทุกคนจำเป็นต้องมีก็คือวินัย วินัยนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บุคคลมีระเบียบแบบแผนที่ดี ทั้งกายและใจ พร้อมสามารถประพฤติตนปฏิบัติงานให้ประสบความสำเร็จและความเจริญได้ ซึ่งจะทำให้สังคมเกิดความสงบและเป็นระเบียบเรียบร้อยบุคคลผู้มีความรู้มีวินัยจึงเป็นผู้ที่สามารถนำพาตนเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติให้บรรลุถึงความเจริญและความมั่นคงอันวัฒนาถาวรต่อไปได้